อย่าให้มันตกนะ
เอากลัว เอาไม่เคย
หนึ่งสอง
ไปทำไม
อ่าชิมครับชิมครับมันจะหวานชิม
เนาะ ตอนนี้เรามาแวะที่กันทรลักษ์นะชิมทุเรียนนะสวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเรามาสวนแม่ศรีจันทร์อยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์นะครับผมก็บรรยากาศรอบนอกก็ประมาณนี้มีพื้นที่รองรับด้วยนะครับผมนี่เลยเหมือนคาเฟ่เลยนะมีพื้นที่รองรับอ่าลูกค้าที่แวะมาเหนื่อยก็พักหนักก็วางว่างก็เที่ยวเดี๋ยวก็แก่แม่นบ่นะอันนี้คือทุเรียนนะครับผมที่ออกมาจากต้นสดๆเลยอุ้ยปักมือทุเรียนร่วง
นี่วายอ่ะ
อุ้ย
อันนี้คือน้องมาอยู่ได้ไงคะเนี่ย
ใช่ มันน่าจะออกจาก เอ่อกิ่ง
อืม นี
หล่นร่วง่นะคะ
น้องร่วงฮ่า
สุกสุกจริงแสดงว่าแก่แล้วคือใช่มันจะออก แล้วก็ตรงเนี้ยเขย่าเนี่ยมันก็จะแข็ง
ได้ไหมอันนี้กรีดมานิดนึง
คือแก่ ถ้ามันนิ่มเนี่ยไปตามมือเนี่ยก็คือว่าอ่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัด พอเวลาเราตัดนะฮะเช็คอันสุดท้ายตัดปุ๊บถ้าน้ำเยอะอย่างเงี้ยคือได้เลยมันจะหวานตัดเอา
สดหมดไม่มีใช่ครับผมไม่ได้เตรียมกันนะครับอันนี้ไม่ได้เตรียม
จากสวนเลยนะเนี่ย
สวนสักห้าปี
กันครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะครับผม
นานไป
เป็นเป็นชุดแรกที่ได้ชิมในสวนเลยครับ
นี่นะ
โดยน้องเกด
นี่ครับผม
อีกอันใช่ไหม
ต้องมาอยู่สวนห้าปี คุณถึงจะมีความรู้เรื่องทุเรียน
อือหือ
ทั้งหมดจะเป็นของคุณ
เชิญครับเชิญครับ
กันทางฝั่งนู้นด้วย
มาครับอันนี้พร้อมให้ทานครับผม
อือหือ
เดี๋ยว
ต้องวาง
เกดถือมีดเดี๋ยวพี่จะวางคว่ำ
อ๋อ
อือ
คว่ำไปเลยนะ
ช่องเก้าช่องเก้าอีกได้เลยค่ะ
หือ
นี่วางคว่ำไปเลยไหมคว่ำไปเลย
ช่องเก้า
ผมว่าวันนี้มาคุ้มมากเลยวันนี้
เพื่อตั้งทุเรียนพื้น อ่า
อ๋ออยู่ศรีสะเกษ
มา อ่ะครับนี่ครับสวน
อ่า
จอดรถในสวน
ครับผม
ฮะ
ใช่ไหมครับเราจะได้ต้อนรับแบบอบอุ่น
เจ้าของสวนใจดีมากเลย
นี่ อื
พี่ต้อมนะ
ม
หมอนทองค่ะ
หมอนทองครับผมนี่ครับสวย
หมอนทอง
อืม
ลองชิมครับลองทานชิมแบบนี้
นี่ครับผมนี่เลย
อ่าเจ้าของสวน
เรามากินคาต้นเลยนะครับผมนี่
หนูนึกว่าให้นักท่องเที่ยว
ส่วนส่วนสวนเราอ่ะจะมี
อะไรนะ
อร่อยมาก
จะมีเรา
อร่อยมาก
เรากำลังปลูกลำไยคริสตัลใช่ไหมครับแล้วก็เรามีอินทผลัม
มาด้วยกันกับทีมงานใช่ไหมคะ อืม
พันธุ์ทานแต่สีเหลือง
ค่ะ
ลูกจะเรียวยาวแต่สีแดงสีแล้วสามารถชิมได้ครับให้เด็ดชิมจากต้นฟรี
ใส่กระตา
ไปไปนี่
อ่า
ก่อนเร็วๆ
ถ้ามาจากอสมทล่ะคะ
ฟรีอยู่แล้วเขาไม่มีปัญหาครับฟรีคนกลางที่ไม่ค่อยจะทำ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับเสียง
ใช่รู้สึกเปลี่ยนไหม
ในเรื่องของราคา
อ๋อใช่ใช่ครับ
ครับผมตอนนี้กำลังตัดอยู่ที่หน้าสวนผมเพราะว่า
ต้องตัดเลยนะคะเนี่ย
ตาเด้งตาเด้งตาเด้ง
แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เรามีดยาวครับ
มีดแล้วพี่
ถ้าอยากตัดเองก็ทำอย่างนี้ปุ๊บก็ชุดเลยครับ
อ๋อ
ใครอยากตัดเอาเลยครับ
โอ้ เดี๋ยว
ไหนๆผมลองดิ
อย่าให้มันตกนะ
เอากลัว เอาไม่เคยไปทำไม
หนึ่งสอง อ่าชิมครับชิมครับมันจะหวานชิม
เนาะ
เออ
โอ้
เออว่ะ
เอาใหม่นี้อีกรอบอีกรอบ
หวานแม้กระทั่งขั้วมันครับผม
โอ้โห
หวานจริงไหมครับ
มันหวานหวานครับ
ครับ ให้คนอื่นชิมตัดเองอ่ะให้คนอื่นชิมอ่ะชิมอ่ะชิมได้พี่ชิมได้จริงๆครับชิม
จะจะเป็นทุเรียนกองทัพ
ชิมได้ครับชิมได้จริงมันหวานจริง
มันหวานเออมันหวานจริง
หวานจริงๆครับ
เออ
เขาเขาตัดแล้ว
ไอ้ผมตัดแล้ว
ไป
นี่ผมดู
ชิมแล้ว
ว่ามันหวานเนี่ย
เออมันหวานมันหวานแบบหวานจริง
ครับผมก็เลียทุกลูกเลยครับ สายเลียผมสายเลีย
นี่ครับครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ตัดทุเรียนคาต้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรสชาติเป็นไงฮะอ่าหลังจากที่ครั้งหนึ่งในชีวิต
พี่ลองชิมดูไหมพี่ลองกินตรงนี้ดิมันอร่อยนะ
อีก
อ้าวเฉือน
ตรงนี้เราไม่
อ้าวชิมอ่าชิมได้ครับตรงนี้ชิมได้
โอ้โหมันกลับไม่ให้ใครชิมเลย
ไม่มันมันหวานเพราะอะไรครับ คือ
คือทุเรียนมันแก่สุกมันจะหวาน
อ๋อ
ถ้าไม่แก่มันจะฝาดฝาด
อ๋อ
หวานน้อย ครับผม ถ้ากรีดตอนนี้ก็จะกรอบ
เราต้องชิมทุกก้านไหมคะพี่ต้อม
ผู้ใหญ่มากเลยอะ
เกือบ
โอเคครับผม
อุปกรณ์
กรีดกรีดกรีดเชือกออกก่อน
แล้วก็จับ
เชือกแล้วพี่ก็จับแล้วก็เฉือนแรงๆข้างบนสุด
อันนี้เป็นลูกของน้องไผ่นะคะ เลียโดยดีเจบวรนะคะ
เอาเชือกออกก่อน
พี่ลูกของผมเดียเบาๆนะพี่
แล้วพี่ก็จับให้มั่นครับ แล้วก็
นี่ใช่ไหมฮะ
เฉือนแรงๆเฉือนยังไงก็ได้ครับอย่างแรง
อย่าเฉือนเขา
อ่าเลียดูครับ
เดียดูพี่
เฮ้ย ไม่หวานแจ้งมา
ไม่หวานไม่หวานไม่ต้องเอาไป
พี่ลองชิมดูไหม
เดี๋ยวหนูถามหน่อยให้คนอื่นเลียเสร็จแล้วพี่ก็เรียกหนูไปเลีย
มัน ขอกินทั้งลูกเลยได้ไหม ไม่รู้รส
ไม่รู้รสใช่ไหม
หวานฮะหวาน มันมันจะหวานหวานปลายลิ้น
เหมือนเหมือนน้ำเชื่อมเรื่องอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
เออแปลกว่ะไม่เคย
ผมเพิ่งรู้ว่าวิธีการทดสอบว่าทุเรียนสุกหรือไม่สุกด้วยการเลีย
เป็นครั้งแรก
ผมรู้แล้วว่าสวนนี้ทำไมการันตีว่าสุกทุกลูก
ใช่
เพราะพี่เขาเลียให้ทุกลูก
ใช่ครับตัดแก่ครับตัดแก่ครับ เจ้าของสวนอนุญาต
อินทผลัม
พันแดงทานสดครับบาฮีครับ
อันนี้ทำไมเขาต้องห่อถุงนี้ครับ
อ่า
แมลงไหม
กันแมลงมันเยอะครับ ให้กันมันลายด้วย
นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
กินคาต้นเลยนะครับนี่ กินคาต้นเลย
อ้าวแดง
คือเขาไม่ได้บอกชื่อจริงผมมาแต่เขาบอกว่า
อ่ะ
หอมอ่ะ
บาฮี
หวานกรอบ
ยังไม่หวานพี่
สุกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
รุ่นนี้เป็นรุ่นสีแดงครับ
ครับ
ไม่ใช่รุ่นสีเหลืองทั่วไป
นี่ครับ
มาครับมาชิมครับมาชิม
อือหือ
ข้างนอกกรอบคิดว่าข้างในจะนิ่มนะกรอบ
กรอบหมด
เออข้างในเอ่อข้างนอกแดง
อันอันนี้ชิมได้
ข้างในกรอบ
ได้เลย
อันนี้อ่ะไม่ต้องเลียอมเอา
ไม่ต้องเลีย
อมอ่ะนี่
คงไม่มีใครแยกอมเหรอ
ถ้าเป็นเปรี้ยวนะจ๊ะฉันอะ
อันนี้ยังไม่สุกครับผมเราก็
เปรี้ยว
ปกติแล้วก็วิธีทำก็อย่างเงี้ยครับห่อไว้แล้วเกิดมีลูกร่วงเราก็มาแกะออกครับ
ได้กินทุเรียนฟรีด้วยนะครับคอนเทนต์นี้
โอ้ยกินกันแบบวางโทรศัพท์เลย มือไม่ว่างเลยเว้ยแต่ละคนวันหลังจะพาไปทำคอนเทนต์ที่โรงโม่นะ ช่วยขนหินแบกหินนี่แบบเหมือนกินทุเรียนนะ อร่อยไหมเอ๋
ไอ้
คุ้มค่ามากเลยนะทริปนี้ถ้าไม่มานี่
นี่อร่อยกว่าตอนชิมแรก ใช่อันนี้มันมันมันนุ่ม
ตัวนี้มันจะ เต็มที่
อืมอันนี้
อันนี้ของผมห้าร้อยสี่โล
เอาวันนั้นไม่ทานทุเรียน
ไม่ อันนี้ที่ผมยอมเสียมือถือไปเพราะลูกเมียเขาชอบกิน
อืม
อ๋ออยู่นู่น
เอาลูกใหม่ใช่ไหม
แต่ถ้ามันหวานน้อยมันจะกลายเป็นว่ามันจะสุกช้ากว่าอีกวัน
อืม
ครับผมหรือสองวันประมาณนั้น
ผมเพิ่งรู้นะพี่โยบอกวิธีการ เพราะปกติเราดูไม่ค่อยออกไงเดียวดีกว่า
วิธีดูทุเรียนเบื้อง
แล้วก็พี่พี่ก็บอกวิธีที่แบบผมถนัดด้วยไง